สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ลูกอีสานหน้าตาไม่หล่อพ่อไม่รวยก็จะพามาตก ตกปลาชะโดหนองปลาไหลนะครับ ผมวันนี้ เราก็เตรียมนะครับ ผมตอนนี้เราก็จะเตรียมเหยื่อนะครับ ผม เอาเรารอดู ตอนต่อไปครับผม วันนี้ก็ มาตกปลาชะโดกันครับผมไม่รู้จะได้ไม่ได้ครับผมแล้ววันนี้ รอลุ้นกันครับผมตกปลาชะโด ขาดไปหนึ่งนะครับขาดไปหนึ่งแล้ววันนี้ โคตรเซ็งเลยครับวันนี้ขาดไปหนึ่งแล้ว เอามาแค่สามดวงเองครับผมขาดไปหนึ่งแล้ว ไม่รู้มัน ไม่รู้มันยังไงครับผม ไม่รู้มันสับยังไงไม่รู้ขาดเลยครับนั่นหนึ่ง โอ้โคตรเซ็งเลย เอาเบ็ดมาแค่สามดวงเองครับผม เอาดูต่อไปครับผม วันนี้ผมว่าจะไป ว่าจะไปตกปลานิลนะครับผมวันเนี้ยผมว่าจะไปตกปลานิลนะ ก็แปลมันก็เลย ผิดพลาดหน่อยหนึ่งครับผมวันนี้ว่าจะไปตกปลานิลครับวันนี้ ผมว่าจะไปตกปลานิลวันนี้ผมก็หยุดนะครับผม ขอหัวหน้าหยุดครับวันนี้ เอาก็เพื่อทำมาเพื่อ ทุกท่านนะครับผมได้ดูกันเห็นเห็น ท่านชอบนะครับเวลาตกเบ็ดก็เห็นชอบมาดูกันเยอะครับผม วันนี้ผมก็เลย เอ้ยวันนี้ขอลา หัวหน้ามาตกเบ็ดให้ทุก เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูกันครับผมวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้า มาดูกันเยอะๆนะครับผมวันนี้ก็ วันนี้ก็ตกปลากันที่หนองปลาไหลนะครับวันนี้ก็ ว่าน้ำลดแบบสดๆครับผมปีนี้ วันนี้ก็เลยมาล่อปลาชะโดสักหน่อยครับผม นี้จะได้หรือเปล่านะครับผมตามชมต่อไปครับผมวันนี้ก็แดดจัดจ้าเลยครับผม เราก็ไม่มีร่มไม่มีอะไรนะครับผมวันนี้ มีแต่เรือหาปลากันงั้นแล้วผม เราก็จะขี่นะครับผมไม่รู้จักเจ้าของเขา ตอนนี้ก็น้ำลดแบบโอ้โหแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเหลืออยู่สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมน้ำเนี่ย หนองปลาไหลเนี่ยลดจัดมากครับผม อ้าว อะไรเนี่ย ก็เลยมาล่อปลาชะโดสักหน่อยครับผม ล่อปลาชะโดสักหน่อยให้ทุกท่านได้ดูกันครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์ กดติดตามกด subscribe กดแชร์นะครับผมผมครับ เราก็จะ พาทำชมให้ทุกท่านได้ดูเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ว่าวันที่ วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ว่าจะไปตกให้ทุกท่านได้ดูนะครับผม วันอาทิตย์เนี่ยคลิปต่อไปวันอาทิตย์ เราจะไปตกให้ทุกท่านได้ดูกันครับผม นี่ก็วัน จันทร์อังคารพุธวันนี้วันพุธนะครับผมวันพุธที่สิบแปดนะครับผม แปดมีนาคมนะครับผมแต่ว่านาไม่มีนะครับ <laughs> ก็จะมาตกให้ทุกท่านได้ดูครับได้ไม่ได้ก็ ถ้าไม่ได้ก็ขอโทษขออภัย พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม ครับผม วันนี้ก็มาคนเดียวนะครับผม มาคนเดียวครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่กดติดตาม กดดูกันยาวๆคลิปหน่อยนะครับผม วันนี้ก็ผมว่าก็เสียอยู่ในนังครับผม ว่าจะไปตกปลาดินครับผมวันนี้โอ้เสียดายครับผม ตกตาตกปลานินไม่ต้องใช้เบ็ดนะครับผม แบบคล้ายๆตะกร้อแบบเป็น เป็นอะไรเป็นมองครับเป็นมองอ่ะตกเอาครับแบบนั้น แบบเป็นเบ็ดไม่ใช้ครับผม ก็จะไปวันนี้ก็ ลูกพี่ใหญ่บอกว่าเอ้ยวันนี้ไม่ว่างบอกว่า หลานมาอยู่หลานมา หลานฝาแฝดมาอยู่ด้วยบอกแล้วอาทิตย์ค่อยไปบอก เราก็เลยโอเคครับโอเคครับผม นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับผมดูกันยาวๆต่อไปครับ ครับผม เฮ้ยนั่งตากแดดพี่น้องเอ้ยนั่งตากแดด <coughs> นั่งตากแดดครับผมตกปลา นะครับผม ที่บ้านๆครับ นี่ครับผมว่าจะเล่าเรื่องกันอยู่นี่ครับนี่ ข้าวหมากครับผมข้าวหมาก ข้าวหมากครับพี่น้องข้าวหมากครับ ข้าวหมากนะพี่น้องเนาะ จากสมัยแต่ก่อนข้าวหมากซื้อหมองได้ก็ได้นะพี่น้องนะข้าวหมาก ซื้อหมองได้ก็ได้ครับผม อ่าซื้อหมองได้ก็ได้ข้าวหมากสมัยแต่ก่อน แต่ก่อนนี่ข้าวหมากซื้อหมองได้ก็ได้ได้ ผู้มือนี่ เอ่อซุ่มชาวบ้านเฮาเอามาขายนี่บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยข้าวหมาก ผู้มือนี่ ต้องขายในเซเว่นครับพี่น้องเอ้ยเขาซื้อขายในเซเว่นบ่ถูกจ้าพี่น้อง คู่มือนี่ชาวบ้านนำมาขายนี่ติดคุกครับพี่น้องเอ้ยข้าวหมากเพิ่นว่า ติดคุกสมัยยุคนี้มันแน่นอนดีๆครับผมโอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ยเพิ่นข้าวหมากครับผม สมัยแต่ก่อนนี่ห่วย ซื้อแต่ก็ได้แต่คู่มือนี่มีราคาในคู่มือนี่โอ้ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา ข้าวหมากเพิ่นว่าจักบาทก็บ่ได้เบิ่งเลย โอ้จักบาทละบัด ยี่สิบกลมกำเพิ่นว่า อืมราคาก็บ่มี จักจักบาทบ่บ่ได้เบิ่ง บ่ได้เบิ่งว่าบิลราคาครับพี่น้อง ผมสิลองกินเบิ่งดูมันเป็นอะไรข้าวหมาก กินเข้าไปแล้วมันสิสักบอกว่าอ๋อข้าวหมากหรือสิหรูหราแฮะ บ้านนอกเขาขายบ่ได้แหมอ๋อ มาขายในเซเว่นขายได้แหมโอ้ ลองดูสิเมาบ่ เมาก็อย่าลืมว่าผมไปอั่น เข้าโรงพยาบาลเด้อพี่น้องเด้อ เมาบ่ ทำบ่เนาะ อ้าโอ้ หวานนี่ตัวนี้ เขาได้เขาได้เขาหมากเพิ่นบ่ อืมเขาท่าพี่น้องเลย เข่าอีกขนมอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง อีสานบ้านขอเกิดมาขอเห็นเราเข้ามาเนี่ย เห็นแต่ยกคู่มือนี่แหละพี่น้อง ขายกระเสือกจับโอ้ เฮ็ดหลายพี่น้อง เอา บ่รู้เรื่องเลย มื้อเช้านี่ไปเซเว่นเพิ่งได้เห็นครับผมน้องเอ้ย เขาหมัก ขายในเซเว่นโอ้ แปลกไปคู่มือ ปัดขายขนมบ้านเฮานี่ขายอยู่แถวบ้านเฮานี่คือจับ อุกอ่างหลาย โอ้ บ่อยากก็อะไรดอกยันตำรวจจับ จับเรื่องหยังจับเรื่องเว้าเรื่องข้าวหมากกินข้าวหมาก โอ้มันจับก็อย่าว่าคนเลยโอ้มันจับก็อย่าลืมว่าผมไปอย่าลืมไปไทยผมออกจากคุกนะ เพราะเรื่องข้าวหมากก็ซื้อก็ได้โอ้ ตาย ผมย่านนั่นสมัยอัน ผมอายุสี่สิบนี่ผมย่านนั่นอยู่พี่น้องเลย ใครขายวัว ต้องเสียค่าภาษี ขายวัวขายควายต้องเสียค่าภาษีอยู่ โอ้ยห่าเฮ้ยแต่ว่าผมได้ไปหนังแล้ว ฝรั่งกินเนี่ยโอ้กูดกูดกูด อร่อยจังเลยเหมือนเลย ข้าวเลือดผมครับพี่น้องเอ้ยกินข้าวหมากกันเลย แซ่บจ้ะนี่น้องเอ้ย หมากมันเนาะ ก็มีแหละพี่น้องเยอะ อย่าทาเบิ้งบรรยากาศต่อไปพี่น้อง แล้วคนอื่นเขาซีเรียสกัน อ่ะครับตอนนี้ไม่ไม่ไม่รู้เราจะทำอะไรแล้วครับผม ตกชะโดก็ไม่ได้ครับผมตอนนี้ผมก็มี ลำอยู่ครับลำอยู่พี่น้องเอ้ย มีลำอยู่ครับผม ผมจะทำมั่วแล้วครับตอนนี้ นะครับตาม มะฟินอ้าวใส่ลงไป มั่วไปแล้วครับตอนนี้ ใส่เข้าไปเลย ได้กระทั่งมันครับตอนนี้ ไว้แล้ว ทำยังไงก็ไม่กินครับปลาก็โอ้ตายแล้วครับ หมดแล้วครับเนี่ยครับ มะพร้าวครับ เอาไปเลย กินไม่หมดก็ให้ พวกนี้แถวนี้กินครับผม ไปครับ สูตรมั่วไปแล้วครับผมตอนนี้ สาขามั่วไปเลยครับ ไม่ไหวเกินครับผม ไปไปแล้วครับ พอครับเท่านี้แหละครับผมหมดแล้ว อ่าเราก็ คนโคลนพร้อมกันเลยครับผม สูตรมั่วไปแล้วครับตอนนี้ เราจะใส่เลือดหมูเข้าไปเลยครับพี่น้อง ใส่เลือดหมูเข้าไปเลย เย็ดเคครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม หนักพี่น้องหนัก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 พี่น้องเฮ้ยหนักปลาบ่พี่น้องปลาบ่นะพี่น้อง หนักวะ เฮ้ยหนักวะพี่น้องหนักหนักหนัก หนักหนักพี่น้อง หนักวะหนักตึงๆเลยวะ ไปปลาบ่เฮ้ย หนักนี่พี่น้องเฮ้ย หนักตึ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 กอยู่ เฮ้ย มันนักนักตะกัวพี่น้องเอ้ย เอา นักตะกัวครับพี่น้อง นักตะกัวครับผม ปลาไม่ตายไงปะทุ เกือบครับพี่น้องเอ้ย เป็นเมียของมันดอกพี่น้องเอ้ย เป็นยังเป็นยังไงโอ้ ฟาดยางพี่น้องโอ้ตาย ก็ได้ ยังขาดมึงได้บุโอ้ คือไปคือพี่น้องเอ้ย ครับผม น้ำลดสูงดีครับพี่น้องตอนนี้ ครับผมนู่นเฮ้ย ตะกอนมันน้ำอยู่พุ่นครับผม ตีนปลายยางมันครับ นางรถไหลเลยพี่น้อง ทุกตีนปลายยางน้ำ ปีนี้น้ำลดแห้งดีครับผม ผมเคยพา ยางรอเบิ่งก็จักหน่อยครับพี่น้อง ยางใส่หม้องนี่ครับผม ใส่หม้องนี่รู้สึกว่า ใส่หม้องนี่บางไหนก็บ่พลาดครับผมได้ผมครับผม คนอยู่กลางหนองพี่น้องเอ้ยผม เดี๋ยวพาเบิ่งเดี๋ยวพาเบิ่ง ผมพี่น้องมุดอยู่น้ำ ผมครับผมครับผมขี่เรืออยู่ กลางน้ำ ซุ่มไปกับบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ที่มาเบิ่งเรือหาปลาเข้าไป เบิ่งเรือหาปลาครับผม เรือหาปลา ผมว่าคนแถวนี้ว่าสิบ่หาปลาครับผมหาปลาคือกันครับพี่น้องเอ้ย ครับผมเรือเขาเจ้า เครื่องเขาเจ้าอ่อนบ่ย่านเขาเขาใช้เล่าเขาเจ้ากับบ่ย่านคนรักเนาะเรือเรือก็ได้ เขาเจ้าเขาเจ้าตัดไว้ครับผม เอาผ้าปกไว้อย่างดีครับพี่น้อง ผ้าตกไว้อย่างดีหลายลำครับผมพี่น้อง อัสระอยู่มีทุกเครื่องครับผม เครื่อง ผมความคิดผมว่านี่ ไม่มีเรือหาปลาจริงนะครับ จัดเรือแข่งกันนะครับพี่น้อง จัดเรือแข่งกันครับผม จัดเรือมาแข่งกันหลายลำครับอยู่นี่ อยู่นี่ย่างย่างหน่อยๆครับผมอยู่แถวอยู่แถวอยู่หนองนี่ ย่างหน่อยสี่สิบลำครับเรือ จัดแข่งกันนะพี่น้องหนองปลาไหลเนาะ อย่างเอ้ยพี่นะ จัดเรือแข่งกันครับผมเจ็ดจะปึ๊ดปึ๊ดจะปึ๊ดด้วยครับ เรือผู้ใดสีแรงกว่ากันครับผมเอ้ย คนละยี่ห้อพร้อม จัดเรือแข่งกันครับผมพี่น้องโอ้ยเป็นสนุกเนาะคุณนะ โอ้ยผมญาติอย่างเดียวครับตามตอนที่ปนะเป็นโพ่นจงลงจงเลงอยู่บนตะละหมอง เป็นโพ่นจงลงจงเลงอยู่ ผู้ใดตามตอนนี่ตายงอเลยครับกี่เรือ แล้วนี่ครับผม บางคนกับผมได้ บางคนก็เอารถไถมาไถสิปลูก <laughs> ยักสิปลูกหยังเขาเจ้าบุ ฟังแล้วผุนครับผมโอ้ แม่โคขุดละเมิดตะพึดละผม ให้มันเลิกก็เก่า พาพี่น้องมาเบิ่งครับผม เรือหาปลาครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาตกปลากะ ถือว่า บ่ได้ครับพี่น้องบ่ได้ครับผม วันอาทิตย์ครับผมวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันที่ไปตก ตกปลานิ่นครับผมตกปลานิ่น ตกปลานิ่นครับผมบ่ต้องใส่อันเบ็ดครับตกปลานิ่น ของผมสิไปนี่ คือว่า ปั่นปั่นอัน ปั่นอันใส่ตะกร้อเลยครับผม ปั้นอันอ่ะหัวปั้นอาหาร เหยื่อครับปั้นเหยื่อใส่อัน ใส่ตะกร้อเลยครับพี่น้อง ปั้นเหยื่อใส่ตะกร้อกับ มันเป็นหม้อเนาะ เอาลงเลยครับผม แล้วเสียงเฮ็ดไม้เบิ่งครับพี่น้องวันอาทิตย์เด้อ วันอาทิตย์เดี๋ยวสิจัดการให้ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆทุกท่านครับผมขอบคุณทุกท่าน ที่เขามารับชมครับกดติดตามพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆครับผม น้องนี่บ่ได้น้อยนะครับผมร้อยไร่นะครับพี่น้อง มือนี่ผมบ่ได้ไปฟังผมได้ มือตะกอนน่ะทริปที่แล้วผมไปฟังผม โอ้ถูกครับ เป็นกิโลมันได้ฟังนั่นแต่ว่าเป็นน้องด้วยกันนี่แหละครับผมมองอันผมไปถ้าไปเบิ่งอัน อ่าวัดล่างนะครับผม อยู่ฟังนั่นผมนะครับผมเป็นกิโลมันนะครับไปนี่ อันมือนี่ผมมาฟังทั้งขอกงัวครับผม ขอกงัวไปฟังไปทางนี้กะ ขอกงัวไปทางนี้กะ กิโลหนึ่งครับผมไปทางนี้กิโลหนึ่ง ครับเป็นกิโลนะครับน้องผมน้อยๆเลยครับผม ฝุ่นฟังฟังฝุ่นเอาไมโครจกที่ดินแล้วครับผม มันว่าน้องมันตื่นมาไมโครจกมันว่า ให้มันเลิกกว่าเก่าครับผม เรื่องหาปลานี่ก็โอ้หลายเลยครับผมแถวนี้ หักสักหลากอยู่ ฟังนะคุณก็มีงอนงัวนะครับผม น้องเปิงไหลจังหวัดระยองมีงอนงัวเลี้ยงนะครับผมหางโห งัวเจ้ามาเลี้ยงครับ เช้านี้ก็เห็นเขาเจ้าใส่หม้องก็ได้ ประมาณครึ่งกระสอบมั้งครับ โอ้นกมันพุ่นนะนกมันเกาะ เย็นสบาย ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ซ้ำนี่เลยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับที่เขามากดติดตามกด subscribe ครับผม ผมครับผมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe หลายๆเด้อพี่น้องจะได้พาไป เรื่อยๆครับผม พี่น้องพี่น้องผ่าน พี่น้องทุกคนครับผมที่ผ่านมาเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆครับผม คนเบิ่งหลายแห่งดีเด้อครับผมแห่งมีเวลาทำคลิปหลายครับผม แต่ว่าคนนั้นเบิ่งหน่อยก็โอ้ เสียเวลางานก็โอ้บ่ไหวครับผม บางเทื่อก็คลิปที่แล้วนั่นก็ได้คนยอดวิวห้าร้อยกว่าคนครับผมห้าร้อยคนก็เบิ่งกันเลยเฮ็ดต่อครับมื้อนี้ก็หยุดงานครับผมมื้อนี้วันพฤหัสครับผมหยุดงาน เอ้ยวันพุธแม่ละมื้อนี้วันพุธหยุดงานครับมื้อนี้เพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านครับได้เบิ่งกันนะครับเนาะ ได้เบิ่งบรรยากาศกันเรื่อยครับผมได้ มีความสุขกันครับ เบิ่งบรรยากาศครับ มื้อนี้ก็ถือว่า บ่ได้ตามมันหมายครับผม ถือว่าเซ็งไปเลยครับมื้อนี้ อิหยังก็บ่พร้อมนะครับมื้อนี้เอามาก็ได้ อันก็ อกไก่ก็สิทิ่มให้หมากินครับผมเท่านี้แหละ มื้อนี้บ่หมานครับมื้อประมาณมื้อ ขอบคุณครับผมทุกท่านครับขอบคุณครับ ไปเจอกันคลิปใหม่ครับผม